สวัสดีครับ ผ่านมา สอง สัปดาห์แล้ว ไวเหมือนโกหก กับเรื่องราวฟ้องร้องระหว่าง Epic กับ Apple ที่ Epic ฉีกสัญญาที่ทำกับ Apple เองจน Fortnite ถูกแบนจาก App Store รวมไปถึง Google Play Store แต่ Epic ก็กลับฟ้องศาลเฉพาะกับ Apple จนล่าสุด Apple เตรียมแบนชุดคำสั่งในการพัฒนาเกม Unreal Engine ที่ใช้ในเกมดังต่างๆมากมาย เช่น PUBG ที่มีผู้เล่นทั่วโลก แถมเติมเงินกันไปไม่น้อย จนหลายคนกลัวว่า PUBG จะโดนหางเลข โดนแบนไปด้วยครับ ล่าสุดมีข้อมูลอัปเดตใหม่ที่ดูเหมือนว่าจะเป็นข่าวดีสำหรับแฟนๆ PUBG แต่ไม่ใช่ข่าวดีเท่าไหร่สำหรับแฟนๆ Fortnite ครับ เพราะในวันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมที่ผ่านมานี้ ในการพิจารณาคดีระหว่าง Epic ที่ฟ้อง Apple ผู้พิพากษาศาลแขวงสหรัฐ อีวาน กอนซาเลส โรเจอร์ ในการตัดสินเบื้องต้น ศาลเห็นชอบในเรื่องการแบน Fortnite เพราะสิ่งที่ Epic ทำเป็นการละเมิดสัญญาจริง และเป็นการตั้งใจ เพราะไม่กี่ชั่วโมงหลังถูกแบนก็ฟ้อง Apple แถมปล่อยวิดีโอล้อเลียนโฆษณาของ Apple ในอดีต หนึ่งเก้าแปดสี่ ที่ดูยังไงก็เป็นการกระทำที่มีเจตนาเตรียมการไว้ล่วงหน้าแล้วครับ โดยผู้พิพากษาโรเจอร์ บอกแก่แคทเธอรีน ฟอเรส ทนายความของ Epic ว่า ลูกค้าของคุณสร้างสถานการณ์นี้ขึ้น ในมุมมองของฉัน คุณไม่สามารถมีความเสียหายที่แก้ไขไม่ได้ ในเมื่อคุณสร้างความเสียหายขึ้นเอง อย่างไรก็ตามในตอนนี้ ศาลได้สั่งให้ Apple ไม่ให้ดำเนินการใดๆ กับบัญชีนักพัฒนาของ Epic ที่มีผลต่อ Unreal Engine ซึ่งนักพัฒนาแอป iOS และโปรแกรมบน macOS จำนวนมาก ยังคงใช้ในการพัฒนาครับ โดยผู้พิพากษาโรเจอร์กล่าวว่า Apple เลือกที่จะดำเนินการอย่างรุนแรง ซึ่งส่งผลกระทบต่อบุคคลอื่นที่ไม่เกี่ยวข้องและระบบนิเวศของนักพัฒนาด้วยครับ ตอนนี้เรายังไม่รู้ว่าผลของการสั่งแบน Fortnite ของศาลจะครอบคลุมแค่ไหนครับ ระหว่างการแบนที่ไม่ให้ผู้ใช้ที่ไม่เคยดาวน์โหลด ดาวน์โหลดแอปได้ หรือการถอดแอปไปจาก App Store อย่างถาวร ซึ่งจะทำให้ผู้ที่เคยโหลดแอปไปก่อนหน้านี้ ก็ไม่สามารถโหลดแอปได้อีกต่อไปครับ ซึ่งเราก็คงต้องรอดูการโต้แย้งของทั้งสองฝ่ายกันต่อไป แต่ในส่วนของ Unreal Engine ก็ถือเป็นข่าวดีสำหรับแฟนๆเกมอื่นๆ ที่พัฒนาขึ้นด้วยชุดคำสั่งนี้ครับ โดยเฉพาะแฟนๆของ PUBG ที่พออุ่นใจขึ้นได้บ้าง แต่ก็คงต้องรอดูกันต่อไปว่า Apple จะใช้ข้อโต้แย้งอะไรในการจัดหนัก ในขณะที่ Epic ก็ต้องหาข้อตอบโต้เพื่อป้องกัน งานนี้หลายฝ่ายคาดว่าศึกครั้งนี้อาจจะยาวนานถึงครึ่งปีหรือนานกว่านั้น ถ้ามีข้อมูลใหม่มาเมื่อไหร่ ผมจะรีบมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ทราบกันเลยครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ